نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده، نحن كلنا على خطر. نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านครับ เวลาเราทำอะไรอะไร ในแต่ละ กิจการในทุกขณะเนี่ย ทุกขณะที่เราทำอะไรก็ตามแต่ ที่มันเป็นเรื่องที่ดีที่มันเป็นเรื่องที่มุบาห์ เป็นเรื่องที่อนุมัติให้ทำพยายามให้มีจิตใจนะขอบคุณอัลลอฮ์ในทุกๆขณะ ขับรถอยู่ ระหว่างรถติดไฟแดงอัลฮัมดุลิลลาห์ ระหว่างบ้านมาถึงตรงเนี้ยปลอดภัย พอรถออกจากไฟแดงใจนะนึก พอรถออกจากไฟแดงเลี้ยวไปปั๊บพอได้เลี้ยวไปปั๊บไปติดไฟแดงอีกอันหนึ่งอัลฮัมดุลิลลาห์จากไฟแดงนู้นมาถึงไฟแดงนี้ เราปลอดภัย เวลาเราได้สวมใส่เสื้อผ้า เรียบร้อยแล้วก็ออกนอกบ้าน ระหว่างอยู่กลางทางอัลฮัมดุลิลลาห์เสื้อผ้าที่เราใส่เนี่ยปกปิดเอาเราะ เราก็ เกิดความอะไรละมั่นใจ ไม่ละอายต่อผู้คนที่เอาเราะของเราเนี่ยไปเปิดเผยต่อหน้าคนอัลฮัมดุลิลลาห์ ได้คุมศีรษะออกนอกบ้านอัลฮัมดุลิลลาห์ จากบ้านไปถึงที่ทำงานเดินทางโดยความปลอดภัยอัลฮัมดุลิลลาห์ นั่งทำงานที่บริษัทนั่งทำงานที่ออฟฟิศ ระหว่างทำสมมติว่าทำอันเนี้ยอย่างผมเนี่ยทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของฝ่ายบัญชีพอแปะบินพอแปะบินได้อะไรล่ะได้ปึ้งหนึ่งนะครับเอาบินตรงเนี้ยนะครับเอามาใส่ไว้ในหนังสือแล้วก็ทับเอาไว้ให้มันแห้งมันจะได้เรียบอัลฮัมดุลิลลาห์ อัลลอฮ์ให้เราสามารถทำได้สำเร็จ พอสามารถปิดบัญชีในแต่ละเดือนได้อัลฮัมดุลิลลาห์อัลลอฮ์ให้เราทำหน้าที่ตรงนี้ นะครับถ้าเกิดว่าสมองมันไปแล้วเนี่ยทำหน้าที่ไม่ได้แล้ว พยายามอัลฮัมดุลิลลาห์ในใจของเราเนี่ยขอบคุณในใจของเรานึกขอบคุณต่ออัลลอฮ์วิธีการขอบคุณต่ออัลลอฮ์น้อยที่สุดเนี่ย ให้เราได้กล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์ มวลการสรรเสริญทั้งหลายเป็นของอัลลอฮ์กล่าวกันได้ทุกคนใช่ไหม การกระทำแบบนี้หัวใจที่ผูกพันต่ออัลลอฮ์ด้วยการขอบคุณต่อพระองค์แบบนี้อัลลอฮ์รักมาก กุรอานบัญญัติเอาไว้นะละอินชะกัรตุม ละอาซีดันนะกุม เมื่อสู่เจ้าทั้งหลายขอบคุณ อัลลอฮ์บอกว่าข้าจะเพิ่มพูนให้อย่างมากมายฉันจะเพิ่มพูนให้อย่างมากมาย เราไม่รู้ว่าอัลลอฮ์จะเพิ่มพูนอะไรให้แก่เราแต่ว่าอยู่ณพระองค์พระองค์ดูว่าเหมาะสมอย่างไรแก่คนคนนี้ที่พระองค์จะเพิ่มพูนอะไรให้เนี่ยมันมีความเหมาะสมอยู่ที่ความรู้ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราไม่รู้ล่วงหน้าแต่ว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรู้ล่วงหน้า ว่า ควรจะเพิ่มพูนอะไรให้แก่คนคนนี้ที่มันเหมาะสมแล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อชีวิตไม่เป็นอันตรายต่อศาสนาของเขาไม่เป็นอันตรายต่อการดำเนินชีวิตในโลกดุนยาของเขา อัลลอฮ์เพิ่มให้ สัญญาตรงนี้ผู้ศรัทธาทั้งหลายต้องเชื่อมั่นว่าอัลลอฮ์ให้เราจริงๆแต่เราน่ะไม่รู้ว่าอัลลอฮ์เพิ่มอะไรให้ เช่นเราไม่รู้นะ อีกปีหนึ่งข้างหน้าเนี่ยเราจะป่วยหนัก แล้วก็จะนอนโรงพยาบาล6 เดือนอันเนื่องมาจากความป่วยอันเนื่องมาจากอุบัติเหตุของเรา สมมุติเป็นอย่างนั้นนะ แต่ด้วยการที่เราขอบคุณขอบคุณขอบคุณอัลลอฮ์ในทุกๆขณะขอบคุณอัลลอฮ์ในทุกๆเรื่องขอบคุณอัลลอฮ์ในทุกภารกิจที่เราทำไป อัลลอฮ์เพิ่มให้ความดีลดเอาการนอนในโรงพยาบาลด้วยความเจ็บป่วย6 เดือนเนี่ยออกไป ลบออกไปเราไม่รู้ว่าอัลลอฮ์เพิ่มตรงนั้นเนี่ยความดีที่อัลลอฮ์กำจัดความชั่วตรงนั้นออกไปเนี่ย6 เดือนเนี่ยค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ค่าหมอเท่าไหร่ค่ารถเท่าไหร่ลูกดูแลเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อาหารหมดไปเท่าไหร่น้ำเกลือหมดไปเท่าไหร่โอ้โหบารนาเลยพี่น้อง6 เดือนเนี่ยค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ แต่อัลลอฮ์ไม่ให้เราเสีย นั่นแปลว่าอัลลอฮ์เพิ่มให้แก่เราแล้วไม่ต้องเสียไป สมมติว่าต้อง6 เดือนต้องเสียสัก 300,000 หรือ 500,000 นะเราไม่ต้องเสียตรงนั้นเลยแปลว่าอัลลอฮ์เพิ่มให้เราแล้วแต่เราน่ะไม่รู้ว่าพระองค์เพิ่มแบบไหนแล้วก็เพิ่มอะไรให้เราไม่รู้เพราะเหตุการณ์ล่วงหน้าเราไม่รู้ ขอบคุณอัลลอฮ์พี่น้องท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ส่งเสริมให้เราเนี่ยขอบคุณอัลลอฮ์ในทุกๆขณะถ้าเราสามารถทำได้อัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์ขอบคุณอัลลอฮ์ใจนึกขอบคุณอัลลอฮ์ในทุกๆขณะที่เราทำภารกิจ เป็นสิ่งที่ท่านนบี ส่งเสริมให้ทำอย่างยิ่ง นอนหัวถึงหมอนนะพี่น้องอัลฮัมดุลิลลาห์วันนี้ได้พักผ่อนแล้ว กำลังจะกินข้าวอัลฮัมดุลิลลาห์เดี๋ยวจะได้กินแล้วอัลลอฮ์ให้ได้กินแล้ว มันมีความอยาก คนเราถ้าอัลลอฮ์ไม่ใส่ความอยากเอาไว้ในหัวใจเนี่ยนะเบื่ออาหารเนี่ยพี่น้องต่อให้อาหารชั้นเลิศขนาดไหนก็ตามแต่มันเบื่อมันไม่อยากกินมันรักษาเหม็นเนี่ยนะ อาหารนั้นไม่ได้กินทั้งที่มันเป็นอาหารยอดเยี่ยมเลยไม่ได้กิน พออยากจะได้กินอาหารแล้วก็ขนอาหารมาตั้งอัลฮัมดุลิลลาห์เดี๋ยวจะได้กิน อย่าอัลลอฮ์ขอให้ได้กิน ผูกพันกับอัลลอฮ์ด้วยการขอบคุณแบบนี้อัลลอฮ์เพิ่มพูนความดีให้ ท่านนบีเน้นย้ำนะครับในเรื่องต่างๆเหล่านี้ไว้หลายหะดีษ ผมประทับใจหะดีษบทหนึ่งท่านนบียกตัวอย่างถึงเรื่องเล็กๆน้อยๆคนคนนี้ขอบคุณอัลลอฮ์ดูนะหะดีษบทนี้บันทึกโดยท่านมุสลิม รายงานจากท่านอานัสอิบนุมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละ กอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอินนัลลอฮะลายรฎออานิลอับด อัยยะกุละอัลอักละ ฟะยะฮมิดุฮูอะลัยฮาเอายัชรับอัชชุรบะ ฟะยะฮมิดุฮูอะลัยฮา บันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิม ท่านอานัสอิบนุมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้รายงานว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวอย่างนี้แท้จริงอัลลอฮ์นั้นพอใจเหลือเกินอัลลอฮ์ทรงรักมาก อัลลอฮ์ชอบเหลือเกิน บ่าวคนหนึ่ง กินอาหารหนึ่งครั้งกินอาหารคำหนึ่งอักละ อักละแปลว่า ฮิยัลมัรรออัลวาฮิดะมินัลอักลิ คือครั้งเดียวจากการกินเนี่ยกินอาหารมื้อนี้เราจะกินทั้งหมด30คำสมมติอย่างนี้นะหรือนับดูแล้วเราจะกินทั้งหมด25คำสมมติอย่างนี้นะกินคำหนึ่งใจนึกขอบคุณอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ ดื่มน้ำจิบหนึ่งนึกขอบคุณอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์กินอาหารคำเดียวเนี่ยในใจนึกขอบคุณอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ชอบเหลือเกินการปฏิบัติแบบนี้ ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ในทุกๆช่วงในทุกๆขณะในภารกิจที่เรามีอยู่อัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์ขอบคุณอัลลอฮ์ขอบคุณอัลลอฮ์ทำอย่างนี้อยู่ทุกครั้งในการกิน อัลลอฮ์ชอบเหลือเกิน อัลลอฮ์ปรารถนาอัลลอฮ์ทรงรักแล้วกุรอานยืนยันยังไงอ่ะละอินชะกัรตุมละอาซีดันนะกุม ถ้าสู่เจ้าขอบคุณ ขอบคุณอัลลอฮ์ ฉันจะเพิ่มให้อัลลอฮ์ตัดเอาไว้ฉันจะเพิ่มพูนให้ ต้องการไหมพี่น้องที่จะให้อัลลอฮ์เพิ่มพูนความดีให้ ต้องการให้อัลลอฮ์เพิ่มพูนริสกีไหมต้องการให้อัลลอฮ์เพิ่มพูนอีหม่านไหมต้องการให้อัลลอฮ์เพิ่มพูนสุขภาพพลานามัยที่ดีไหมต้องการให้อัลลอฮ์เพิ่ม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 ในเรื่องความดีทั้งหลายเราต้องการเพิ่มพูนจากอัลลอฮ์จากการกำหนดของอัลลอฮ์ไหมพี่น้อง คำตอบก็คือทุกคนที่นั่งฟังอยู่ในขณะนี้ นั่งชมรายการอยู่ในขณะนี้ยาอัลลอฮ์ขอเพิ่ม อีหม่านขอเพิ่มริสกีขอเพิ่มความรวยขอเพิ่มกำไร ขอเพิ่มอีหม่านขอเพิ่มอะไรต่างๆที่มันเป็นความดีแม้กระทั่งคณาจารย์ที่สอนอยู่ในโรงเรียนสอนศาสนา สถานที่กว้างครูบาอาจารย์มีแต่บางทีนักเรียนมันมาน้อยใจนี่อยากจะได้นักเรียนเพิ่ม ทุกอย่างที่เราทำเนี่ยอยากจะได้เพิ่ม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  อัลลอฮ์ให้เพิ่มด้วยการที่เราขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกๆภารกิจที่เราทำไป และไม่ใช่เสร็จสิ้นภารกิจแล้วค่อยขอบคุณอัลลอฮ์นะขอบคุณอัลลอฮ์ในทุกขั้นตอนในทุกๆเวลาในทุกๆอย่างท่านนบีบอกกินข้าวคำนึงเนี่ย ใช้เวลานาทีหนึ่ง พอกินเสร็จไปแล้วเคี้ยวเสร็จแล้วได้กลืนไปแล้วใจนึกอัลฮัมดุลิลลาห์ขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เห็นไหมเป็นตัวอย่างที่ท่านนบีเวลาสั้นๆแค่กินข้าวคำเดียวกินน้ำอึกเดียวนะใช้เวลากี่วินาทีพี่น้อง ฟะยะฮมิดูฮูอะลัยฮาคนคนนี้จิบน้ำไปอึกเดียวใจนึกขอบคุณอัลลอฮ์จิบอีกอึกนึงกินไปอีกอึกนึงดื่มไปอีกอึกนึงใจนึกขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทีนี้เราได้แนวทางแล้วท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนเราให้ นึกถึงการขอบคุณอัลลอฮ์หัวใจให้มีการขอบคุณต่ออัลลอฮ์เนี่ยขอบคุณขนาดไหนล่ะทุกๆเวลาที่เรามีความสามารถ ทุกๆขณะที่เรามีความสามารถอัลลอฮ์รักอัลลอฮ์พอใจเหลือเกินกับคนทำแบบนี้ ไอ้ตรงที่ว่าทุกๆขณะที่เรามีความสามารถนะอัลลอฮ์พี่น้อง นั่งพิมพ์งานกว่าจะเสร็จระหว่างพิมพ์ไปขอบคุณอัลลอฮ์พิมพ์ได้บรรทัดหนึ่งขอบคุณอัลลอฮ์ ผมบางทีนั่งเขียนบทความที่มันไม่ออก พอเขียนไปได้สัก 2-3 บรรทัดโอ้อัลฮัมดุลิลลาห์ขอบคุณอัลลอฮ์ที่ให้ความคิดตรงนี้มันออกมา หลังจากนั้นก็นั่งเขียนไปอีก 2-3 บรรทัดอัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์บางทีเขียนมาถึงจุดนี้แล้วเอ๊ะจะเอาหลักฐานจากหะดีษบทไหนใส่ไปพอทันทีที่นึกได้ว่าอ๋อหลักฐานจากหะดีษบทนี้ไปค้นพอนึกได้ปั๊บอัลฮัมดุลิลลาห์ ทุกๆการกระทำที่เราได้อัลฮัมดุลิลลาห์ขอบคุณต่ออัลลอฮ์อยู่ทุกๆขณะที่เรามีความสามารถนี่คืองานที่ยิ่งใหญ่มากนะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วอัลลอฮ์สัญญาว่าจะให้เพิ่ม อัลลอฮ์สัญญาว่าจะให้เพิ่ม ตระหนักหรือยังพี่น้องเข้าใจหรือยังว่าอัลลอฮ์จะให้เพิ่ม ด้วยสาเหตุที่เราขอบคุณอัลลอฮ์ในทุกๆขณะที่เราได้ทำภารกิจต่างๆ อัดรายการเนี่ยพี่น้อง อัดรายการแต่ละรายการเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยเป็นพันๆตอน เป็นพันๆตอนอันนี้พูดถึงทีวีอย่างเดียว รายการวิทยุเนี่ยผมกับอาจารย์อับดุลวาเฮดเนี่ยเคยอัดรายการคู่กัน เคยอัดรายการคู่กันมาหลายปี 5-6 ปี การวิทยุนะอัดคู่กัน ทีหนึ่ง20 นาที15 นาที17 นาทีอัดคู่กันเนี่ยพี่น้อง 3-4 พันตอน ที่ ใจของผมต้องขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัดรายการทุกครั้งอัดเสร็จอัลฮัมดุลิลลาห์บางทีระหว่างพูดเนี่ยอัลฮัมดุลิลลาห์อัลลอฮ์ส่งความคิดมาอัลลอฮ์ส่งสิ่งที่พูดแล้วทำให้เกิดพี่น้องเกิดจิตสำนึก อัลลอฮ์ส่งมาบางทีไม่ได้นึกมาก่อนเลยว่าจะพูดแบบนี้จะอธิบายแบบนี้จะมีตัวอย่างแบบนี้ให้พี่น้องได้เข้าใจจากเรื่องที่เราพูด อัลลอฮ์ส่งมาในความคิด อัลลอฮ์ส่งมาในจินตนาการตรงนี้แล้วก็เป็นตัวอย่างที่จะให้พี่น้องได้เข้าใจแล้วก็เป็นการเสริมเพิ่มจิตสำนึกของการเป็นคนดีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์เพิ่มให้อัลลอฮ์เพิ่มให้ ที่อัลลอฮ์เพิ่มเนี่ยเป็นเพราะหัวใจของเราขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอาละพูดถึงจุดนี้แล้วพี่น้อง ลองกลับไป เปลี่ยนแปลงปรับปรุงเสริมแต่งตัวเองให้เป็นบ่าวที่ดีขึ้นเรื่อยๆด้วยการขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในภารกิจต่างๆที่เรามี นั่งกินข้าวกับลูกๆอัลฮัมดุลิลลาห์ ได้กินข้าวอิ่มอัลฮัมดุลิลลาห์แต่ก็มีดุอาบทอื่นด้วยนะแต่ใจเนี่ยให้นึกขั้นตามอัลฮัมดุลิลลาห์ ผมประทับใจอาจารย์บางคนยกตัวอย่างอัลลอฮ์ยกตัวอย่างเรื่องต่ำๆแต่ว่ามันเห็นภาพชัด อัลลอฮ์ให้สามารถขับถ่ายได้เนี่ยฉี่ออกเนี่ย จนกระทั่งอายุ60แล้ว มันเกิดนิ่วในกระเพาะปัสสาวะเนี่ย ไอ้ก้อนนิ่วเนี่ยไปอุดตัน ไม่สามารถที่จะฉี่ไม่สามารถที่จะปัสสาวะได้อย่างคล่องเนี่ยนะมันฉี่ไม่ออกนะปวดก็ปวดแต่ฉี่ไม่ออก อัลลอฮ์ไปหาหมอหมอให้ยามากินบางทีไปผ่าตัดเขี่ยไอ้ก้อนนิ่วเนี่ยออกจากทางเดินปัสสาวะฉี่คล่องขึ้นอัลลอฮ์ไปมาเป็นขอบคุณอัลลอฮ์มันขอบไม่ใช่มันขอบคุณหมอเนี่ยขอโทษทีนะขอบคุณหมอโอ้โหหมอนี่เก่งจริงๆดีจริงๆเลยฉันฉี่ไม่ออกเนี่ยทรมานมากเลย ขอบคุณหมออย่างมากมายเหลือเกิน แต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เขาได้ฉี่ออกเนี่ยฉี่ออกมาเนี่ยนะ60 ปีไม่นึกขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลย โอ้โหตรงนี้เป็นภาพที่ชัดมาก ขาเนี่ยหัวเข่าเนี่ย เดินมา60 ปี ไม่เคยนึกขอบคุณอัลลอฮ์เลย พอแล้วหัวเข่ามันเสื่อมปั๊บไปผ่าตัดหัวเข่าเปลี่ยนอะไรเลยลูกสะบ้าตรงเนี้ยพอผ่าตัดมาแล้วกลับมาหลังจากนั้นผ่านไป6 เดือน 7 เดือนเดินคล่องโอ้โหมันขอบคุณหมอทุกครั้งที่เดินเนี่ยนึกถึงหมออย่างเดียวแล้วขอบคุณขอบคุณขอบคุณแต่อัลลอฮ์ให้เดินมาได้60 ปีเนี่ยนะ60 ปีไม่เคยขอบคุณอัลลอฮ์เลย เรื่องนี้ต้องหันมาเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้ว พี่น้องต่อไปนี้ฉันจะเป็นคนขอบคุณอัลลอฮ์ ต่อไปนี้ฉันนึกถึงอัลลอฮ์แล้วก็ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ในทุกๆขณะที่ฉันได้ปฏิบัติภารกิจแห่งชีวิต ต้องเป็นแบบนี้ละอินชะกัรตุมละอาซีดันนะกุมอย่าลืมนะ ถ้าเจ้าขอบคุณ ฉันจะเพิ่มพูนให้อย่างมากมาย นึกถึงตรงนี้เอาไว้แล้วเราก็ฝึกฝนตัวเองในการขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลานะครับ วะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.